ถ้าปลงบ่ได้ใจก็สิเป็นทุกข์ ร่างกายก็แฮ่งทรุด ถ้าปลงได้ เขาก็สิแบบปล่อยวาง ใจก็เป็นสุข บาด คือบ่เป็นทุกข์กับร่างกายที่มันเป็นอยู่ มันก็เฮ็ดให้เขามีพลังมาสู้ ต้องเริ่มจากใจก่อนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยนะคะ พี่น้องค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มากินข้าวเช่นเคยค่ะ มื้อนี้มีเมนูอ่อมนก อ่อมนกเคยกินบ่พี่น้อง เมนูอีสานอ่อมนก อ่อมนกใส่ผักพาย อร่อยนะคะ เมนูนี้ เมนูแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้บ่ทันได้กล้ากินหลายปานใดเด้อ ซีม ซีม กินกับปลาแห้งเลิศ อร่อยค่ะ อร่อยมากๆ เลิศ แซ่บพี่น้อง ปลาแห้งนี่กับแกงหน่อไม้นี่แฮ่งเข้ากันคัก ก็ปลาวง ปลาวงมื้อนี้เพิ่นปิ้งเอา เลยบ่กรอบปานใด อ่อมนกนะคะ แซ่บ อ่อมนกแซ่บ ใส่ผักพายอย่างดี สามารถ นำกรุงเทพฯ บ่ ซื้อนกกระทาไปอ่อม นกกระทาที่เขาหั่นน่ะ แซ่บคือกัน จัดเบิ่งพี่น้อง เทื่อต้อมน้อยสึก สิเฮ็ดเมนู เฮ็ดอาหารคือสมัยตะกี้อยู่ ไผติดตามนิลุยใหม่ๆ ตะกี้ เฮ็ดเมนูอาหารอยู่ทุ่งนา บอกวิธีเฮ็ดเมนูนั่นเมนูนี่ แล้วก็เฮ็ดให้เบิ่ง แล้วก็กินสู่เบิ่ง เลิศคือหยังนี่เด้พี่น้อง อยากเบิ่งอีกบ่ คันอยากเบิ่งอีก คอมเมนต์มาค่ะ เลิศเด้อ ตะกี้ผู้ใดติดตามใหม่ๆ เนาะ แซ่บเลย
แซ่บ กินตื่นนอน
แต่ว่านี่ปิ้งเอาอยากหยาบจักหน่อย
แม่มักปิ้งเนาะ มักปิ้ง
อยากหยาบจักหน่อย จนปวดข้างกระไต อ่อมนกของกินมันฮ้อนนะพี่น้อง
แล้วทำไม ทำไม
แก้วใส่รถหน้าเลย แก้วใส่กิน คือแก้วเลย ใส่กล่อง
แค่เอาสิ อาบน้ำมันเป็นผัก
อาบน้ำแต่งตัวเด้อ
ไปไหน
ไปยโส
ไปลงทุนนะ
เป็นกำลังใจลุงพี่น้อง ไปไหว้ยายมื้อคืน ยายก็บ่อยู่ ไปเฝ้าอ้าย เพิ่นบอกว่า ก็เลยว่า เจ้าสิย่างได้บ่ล่ะน้อง ว่าซั่น โอ้ย ข้อยแฮงหมอว่าพิการ เออ อ้ายก็คิดว่าแต่ขนาดโตเป็นคักก็อ้ายโตยังย่างได้ เพิ่นว่า ก็เลยมาเบิ่งอ้ายบ่ ซั่นเพิ่นว่าเลยมื้อคืน ก็เลยสิไปเยี่ยมเพิ่น ให้กำลังใจพี่น้อง เห็นบ่ เราน่ะก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆ คนที่เขาเดินไม่ได้นะ แรงบันดาลใจให้คนที่ท้อ เขาหาเขาเป็นหลายอย่างได้จังซี้นะ เนาะพี่น้อง หรือ FC นี่ล่ะ หลายคนได้ทักมา พี่นิลุยให้กำลังใจหนูแหน่ หนูเกิดอุบัติเหตุ หมอว่าหนูจะย่างบ่ได้ตลอดชีวิต ก็เลยให้กำลังใจไป มันว่าให้กำลังใจแบบว่า เขาต้องเดินกลับมาเดินได้ บ่แม่นให้ความหวังนะพี่น้อง ให้กำลังใจเขาก็คือว่า ให้เขาคิดว่า เฮาอะ ใช้ชีวิตครบ 32 มาโดนแล้วล่ะ แต่ขนาดคนที่เขาพิการตั้งแต่เกิด เขาก็ยังบ่มีปัญหาในการใช้ชีวิต แล้ว สังขารของคนเฮามันบ่เที่ยง สังขารมันไม่เที่ยงนะคะ ก็คือ เฮาเกิดมาเพื่อใช้เวรใช้กรรม ถ้าเฮาใช้เวรใช้กรรมเบิด เฮาก็ต้องจากโลกนี้ไป เพราะฉะนั้นให้เฮาปลง มันก็เริ่มจากการปลง แล้ว ถ้าปลงบ่ได้ใจก็สิเป็นทุกข์ ร่างกายก็แฮ่งทรุด ถ้าปลงได้ เขาก็สิแบบปล่อยวาง ใจก็เป็นสุขบาด คือบ่เป็นทุกข์กับร่างกายที่มันเป็นอยู่ มันก็เฮ็ดให้เขามีพลังมาสู้ ต้องเริ่มจากใจก่อนนะพี่น้อง บ่ได้ให้ความหวังได้ว่าเขาต้องย่างได้จั่งซั้นจั่งซี้นะ มันต้องเริ่มจากตัวเจ้าของจั่งซี้แหละ เริ่มจากใจ ใจหายทุกอย่างก็หายนะคะ โอเคพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ยังท้อนะคะ